เอ๊ะวันนี้วันนี้เท่าไหร่เฮียต่อ
ที่สอง
วันนี้เท่าไหร่นะ
สอง
สอง
เออ
แล้ววันนี้มันบ้าเลยวันนี้หวยออกไหมเหรอ เหรอแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
สุดยอด
เฮ้ยสุดยอดอะไรวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ไปเที่ยวน้ำตก
ที่ไหนเนี่ย
เอราวัณ
เหรอ
อืม
เอ๊ะครั้งแรกเลยทีเนี่ยสาวขอนแก่นมาเที่ยวเนี่ย
กูจะบอกให้ตามจริงจะไปชะอำด้วย
อ่ะแล้วทำไมไม่ได้ไปอ่ะ
นายใจมัน
แต่เพื่อนกูอะแต่เพื่อนกูอะมันอยากไปชะอำ
เหรอ เหรอ
เออ
พอแล้วบอลพอแล้วพอแล้ว
อ้าวมันไม่ใช่สิ
ใช่ดิ
แล้วแล้วทำไมตกลงมาที่นี่ได้อ่ะ
อ่ะ ก็คือ เมียมึงอยากมาที่นี่ไง
อ่า
เออ
เป็นไงเนตที่นี่สวยไหม
สวยงามค่ะ
โอ้โห
ไอ้ถ่ายรูป
เฮ้ย เป็นไงเนี่ยวันเนี้ย
ฮะ ถ่ายรูปถ่ายรูปไหมคะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยกระเป๋าใครเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายเว้ยนี่วิดีโอกูบันทึกไว้เฉย
โอ้โหบันทึกทำไม
ๆอ่าทำไมอ่ะถ่ายรูป
มีอะไรมากมาย
อยากถ่ายรูปเหรอ
เอ้ย
โอ้ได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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรูปก่อน
แค่นั้นกูไปยังเปิดดูไม่ได้เลยเนี่ยเปิดไม่เป็น
ไฟ
ห้องน้ำที่ไหนล่ะ
อยากดูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้
เดี๋ยว
ดู